สวัสดีครับ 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 ร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ มีพระเครื่องดีๆมานำเสนอนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ร้านดวงดีพระเครื่องมีพระเครื่องดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี ชุดพระของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ที่เห็นนี่คือได้มาใหม่ๆเลยได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ ได้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ พระแท้ทั้งหมดนะครับ พระแท้ทุกรายการนะครับ ผมประกันพระแท้ให้ทุกทุกๆรายการนะครับ ประกันพระแท้ให้ทุกรายการเลยนะครับ ก็ชุดนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ ชุดนี้เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับ มีหลายรุ่นนะครับ มีหลายรุ่นก็นำมาแบ่งปันนะครับ ผมนำมาแบ่งปันนะครับ นำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมได้ได้นำพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ ประกันพระแท้ทุกกรณีนะครับ ประกันพระแท้และยินดีรับเช่าบูชานะครับ จัดหาพระเครื่องวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดหลวงปู่มหาศิลานะครับ รับยินดีจัดหาพระเครื่องนะครับ แล้วก็รับเช่าซื้อด้วยนะครับ รับเช่าซื้อและก็ยินดี จัดหานะครับ วันนี้ผมมีรายการแรกเลยนะครับ รายการแรกก็เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผง แป๊บนะครับ เป็นพระผงจันลอยนะครับนี่ครับ หน้ากล่องเขียนว่า พระผงจันลอยนะครับ พระผงจันลอย ครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปีนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระผงชุดนี้ออกที่กาฬสินธุ์นะครับ วัด วัดโพธิ์ศรีสะอาดครับ พระผงชุดนี้คือออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ นี่อุ้ยอุ้ย ครับเห็นไหมครับ พระสวยเดิมเลยนะครับ พระผงสวยเดิมนะครับ ด้านล่างก็ยิงเลเซอร์ number ยิงเลเซอร์ number นะครับ number หรือหมายเลขครับนี่ครับเห็นไหมครับ สองหนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะครับ องค์นี้สองหนึ่งสี่เก้าหนึ่งนะครับ อันนี้องค์นี้คือเรียกว่าพระผงจันลอยนะครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ พระผงจันลอยนะครับจัดสร้างปีสองห้าหกสี่ครับ พระผงจันลอยจัดสร้างปีสองห้าหกสี่ครับนี่ครับ พระผงจันลอยจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ กล่องเดิมๆนะครับนี่กล่องเดิมๆนะครับ พระผงจันลอยนะครับนี่ครับ พระผงจันลอยได้มาหลายองค์ครับสองสี่หกแปดสิบได้มาสิบสิบเอ็ดองค์สิบสององค์นะครับนี่ครับ พระผงจันลอยสวยเดิมนะครับ นอนกล่องเลยพระนอนกล่องสวยเดิมเลยครับ พระนอนกล่องสวยเดิมและก็ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ เดี๋ยวดูองค์ที่สองนะครับ พระผงจันลอย องค์ที่สองหมายเลขหกห้าหกเก้าเก้านะครับนี่ พระผงจันลอยนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับ ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ พระรุ่นนี้ออกวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ปีสองห้าหกสี่นะครับ ปีสองห้าหกสี่ครับ ตามหน้ากล่องนะครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับ น่าสะสมนะครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าราคายังไม่ได้ไปไกลเท่าไหร่นะครับ น่าสะสมครับเก็บก่อนแพงนะครับเก็บก่อนแพงนะครับ บารมีหลวงปู่มหาศิลาตอนนี้ บอกได้เลยว่าสะเทือนทั้งประเทศครับ สะเทือนทั้งประเทศนะครับ เหล่าชาวพุทธที่ทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของท่านนะครับ อยากจะได้วัตถุมงคลของท่านนะครับ ซึ่งเชื่อว่าตัวผมเองเหมือนตัวผมครับซึ่งเชื่อว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเป็นสิริมงคล อย่างยิ่งนะครับแก่ผู้ที่ได้ครอบครองนะครับ หรือผู้ที่ศรัทธาในตัวบารมีของหลวงปู่มหาศิลานี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นพระผง จันลอยนะครับ องค์นี้ก็คือพระผงจันลอยนะครับหลวงปู่มหาศิลาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับครบรอบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับ ผมมีแบ่งอยู่สิบกว่าองค์นะครับมีแบ่งอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดองค์นะครับ มีแบ่งอยู่ประมาณสักสิบเอ็ดองค์นะครับ ก็ ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับผมประกันพระแท้ร้านดวงดี ประกันพระแท้ให้ทุกกรณีนะครับร้านดวงดีประกันพระแท้ให้ทุกกรณีครับและแบ่งปันพระแท้ๆนะครับแบ่งปันพระแท้ๆนะครับ ทุกรายการนะครับทุกรายการนะครับแบ่งปันพระแท้ๆทุกรายการนะครับ ใครสนใจพระผงจันลอยนะครับใครสนใจพระผงจันลอยหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ ยินดีแบ่งปันนะครับผมเอาองค์ละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับใครอยากได้ผมมีแบ่งอยู่สิบเอ็ด สิบเอ็ดองค์เด้อใครอยากได้ผมมีแบ่งอยู่สิบเอ็ดองค์เด้อ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับพระผงจันลอยนะครับเก็บนะครับก่อนราคาที่ จะซื้อขายกันไม่ได้นะครับเก็บก่อนนะครับ พระผงจันลอยอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับปีหกสี่นะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่ครับ องค์ละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ และก็รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับหนึ่งองค์จะเป็นอย่างนี้ครับนี่คือหนึ่งองค์นะครับแล้วพร้อมกล่องไปเนี่ยแบบนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ ประกันพระแท้ให้ครับดูแลหลังการขายให้นะครับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนี่ครับ ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับสบายใจได้นะครับซื้อขายกับผม ร้านดวงดีพระเครื่องครับยินดีแบ่งปันพระแท้ให้ ยินดีแบ่งปันพระแท้แล้วก็รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับนี่ครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับพระผงจันลอยมีแบ่งอยู่สิบเอ็ดองค์ครับสิบเอ็ดองค์ผมมีแค่สิบเอ็ดองค์ครับเอาองค์ละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ มีแบ่งสิบองค์สิบเอ็ดองค์เท่านั้นนะครับสิบเอ็ดองค์เท่านั้นครับ สนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ และก็รับเช่าบูชานะครับรับเช่าบูชาวัตถุมงคล ยอดนิยมทั่วประเทศนะครับ ร้านเรายินดีรับเช่าและบูชานะครับยินดีรับเช่านะครับ และบูชา add ไลน์ก็ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับคุยกันที่ไลน์นะครับเดี๋ยวเราคุยกันที่ไลน์นะครับใครสนใจที่จะแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับหรือวัตถุมงคลเกจิยอดนิยมทั่วประเทศนะครับก็ add ไลน์ผมไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราคุยกันในไลน์นะครับ มีการซื้อขายแน่นอนครับถ้าพระพี่แท้นะครับมีการซื้อขายแน่นอนครับ ราคายุติธรรมนะครับราคายุติธรรมถ้าเกิดจำนวนเยอะหรือ จำนวนหลายเงินเนี้ย เงินก้อนใหญ่ๆก็จะไปรับซื้อถึงบ้านให้เลยนะครับจะไปรับซื้อถึงบ้านให้เลยนะครับนี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพระผงจันทร์ลอยนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมนะครับฝากไว้หนึ่งอีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมครับ เก็บก่อนแพงนะครับเก็บก่อนแพงนะครับก่อนที่จะแรงไปกว่านี้นะครับจะเก็บไม่ได้นะครับ พระผงจันทร์ลอยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพระผงจันทร์ลอยมีสิบเอ็ดองค์นะครับ โอเคนะครับ รายการต่อไปเลยรายการต่อไปเลย รายการต่อไปเลยก็เป็น พระผงเจริญพรนะครับพระผงเจริญพรนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ พระผงเจริญพรนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ จัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับพร้อมกล่องเดิมเลย พระผงเจริญพร หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับจัดสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวแกะมาให้ดูหนึ่งองค์ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับเขียนว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับ นี่ครับ ด้านบนเขียนว่าเจริญพรครับเนื้อมวลสารก็จะมีเม็ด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 ดำๆติดตามองค์ทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากพระผงของท่านนะครับ จุดพิจารณาก็ คมชัดลึกนะครับณปัจจุบันตอนนี้ผมยังไม่เห็นของเก๊นะครับในรุ่นนี้นะครับณปัจจุบันยังไม่เห็นของเก๊นะครับก็ยิงเลเซอร์ด้านล่างนี่ครับ ต้องมีทุกองค์ครับ องค์นี้เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หกนะครับองค์นี้ เป็นพระแท้นะครับ พระผงเจริญพรหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ จะสร้างปีสองห้าหกสี่นะครับผมมีแบ่งอยู่ประมาณสัก ก็สิบองค์ประมาณสิบห้าองค์ได้นะครับประมาณสิบห้าองค์ครับก็เอาราคาเท่ากันนะครับ เอาราคาเท่ากับพระผงจันลอยนะครับ ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับนี่ครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับพระผงเจริญพรนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับประกันพระแท้ตลอดชีพครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่ครับ นี่ครับคมชัดลึกอย่างนี้นะครับคมชัดลึกอย่างนี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมเลยณปัจจุบันผมยังไม่เห็นของเก๊นะครับถ้าผมเจอผมจะซื้อมาให้ดูนะครับณปัจจุบันไม่เห็นของเก๊ครับแต่ผมประกันที่ซื้อผมไปทุกองค์ผมประกันพระแท้หมดเลยนะครับผมประกันพระแท้ให้ทุกองค์นะครับ ประกันพระแท้ให้ทุกองค์ทุกกรณีนะครับ นี่ครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ครับ รายการนี้เป็นพระผงเจริญพรนะครับพระผงเจริญพรนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นี่ครับ จันลอยก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับมีแบ่งอยู่อย่างละสิบพระองค์นะครับ พระผงเจริญพรก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศและประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ และประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับสบายใจได้นะครับสนใจ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์ นะครับ ดวงดียินดีให้บริการนะครับดวงดียินดีให้บริการนะครับ ร้านดวงดียินดีให้บริการนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ